คะรายงานตัวด้วยนะคะ
เด็กหญิงดารุณีปอยอยอยู่ไหมลูก เด็กชายธวัชชัยโพธิสมนะครับ
เรียนเชิญพี่เสริมแล้วกันนะคะพี่เสริมเป็นตัวแทนชมรมหน่อยค่ะพี่เดี๋ยวพี่ไม่ได้ดูนักร้องเต้นนะหนูรู้ว่าพี่คอยดูอยู่ถ้าพี่ไม่ขึ้นมายิ่งช้าตบมือให้พี่เสริมนะคะเราจะได้ดูนักร้องเร็วๆนะคะ นะคะลีลาเยอะเดี๋ยวเราไปแดดเด็กเตรียมพร้อมก่อนนะผู้ใหญ่ช้า นะคะบอก เดี๋ยวคุณพรชัยคุณพัชราคงชุ่มนะคะเตรียมตัวด้วยนะคะต่อไปคุณเตือนตาพรหมพินันนะคะช่วยเตรียมตัวด้วยนะคะแล้วก็คุณไพศาลและครอบครัวเตรียมตัวด้วยนะคะ
ถ่ายรูปแบบถ่ายรูปหมูรูปหมูคุณครูจะได้ติดกล้องด้วย
นะคะต่อไปเลยนะคะ1ทุนนะคะทุนละอันนี้ทุนละ600 บาทนะคะ1ทุนเรียนเชิญคุณพรชัยคุณพัชราคงชุ่มนะคะเรียนเชิญคุณพรชัยคุณพัชราคงชุ่มนะคะบนเวทีด้วยค่ะ นะคะ มาแล้วนะคะ1ทุนนะคะ
ครับเด็กหญิงสลินดาคงธนรพีวัฒน์ครับ
อันนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วคะที่มา
สลินดา อยู่ไหมลูกสลินดามา
ปีที่ 3 แล้ว ปกติใครที่มากับเรารุ่นหนึ่งจะต้องมีครั้งที่1ก็ต้องมีครั้งที่2และครั้งที่3ตามมาใช่ไหมพี่เขียด ถ่ายรูปเลยนะคะ
มองกล้องลูกมองกล้อง
มองกล้องเลยค่ะ อบอุ่นไหมคะ คุณเตือนตาคุณไพศาลเตรียมตัวไว้นะคะ อีกทุนหนึ่งนะคะอีก2ทุนนะคะทุนละ500 บาทนะคะมอบโดยคุณเตือนตาพรหมพินันนะคะ คุณเตือนตาพรหมพินันนะคะ เรียนเชิญคุณเตือนตาพรหมพินันนะคะ2ทุนค่ะอาจารย์ พี่เอ็กโคทูซิโร่ป้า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 โคมาแทนค่ะ
ครับเด็กชายฉัตรวัฒน์หมื่นคำลือนะครับ
นะคะแล้วก็ฝากอาจารย์ไว้ก่อนค่ะ2ทุน นะคะคนรับจริงคะอาจารย์นี่ตัวแทนหรือผู้รับจริงคะ
นะครับตัวแทนครับผม
นะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อีกทุนหนึ่งนะคะคุณไพศาลกลางเวหาและครอบครัวนะคะมอบให้อีก1ทุนนะคะทุนละ500 บาทเรียนเชิญคุณไพศาลค่ะ
เด็กชายจตินาปาอยู่ไหมลูก พอแล้วเนี่ย ด้านหน้าเวทีเลยลูกมา ด้านโน้นเลยลูกมา หันหน้าไปหากล้องสิลูกโอ้โหไม่เหมือนคุณครูเลยเนาะ
ค่ะก็อีก2ทุนนะคะทุนละ500 บาทเรียนเชิญ Echo to One EOS นะคะเป็นตัวแทนมอบทุนให้ทุนจากคุณสุธิดาแก่นประชากับคุณอุไรวันคาศรีภูนะคะเรียนเชิญ Echo to One EOS นะคะเป็นตัวแทนมอบทุน2ทุนนี้ค่ะ
ครับเด็กชายวิทูลอีแสนครับอยู่ไหมลูก
พี่เดียจีเชิญข้างบนนิดนึงเป็นตัวแทนมอบทุนให้หน่อย ป้าแต๋วก็ได้ป้าแต๋วหรือพี่ชินก็ได้พี่ชินรบกวนนิดนึงค่ะ รบกวนนิดนึงนะคะ พอดีเจ้าตัวอาจจะไม่สะดวก ของทุน โอเคนะคะ อันนี้มีอีกไหมคะเมื่อกี้พี่ DRG อีกกี่ทุนคะ1ทุนจาก X 2 1 FEQ ใช่ไหมคะ อันนะอะไรนะพี่ DRG ไปไหนแล้วคะเมื่อกี้นี้กำลังเขียนนะคะอีก1ทุนค่ะอาจารย์
ครับสำหรับอีกหนึ่งทุนครับ นักเรียนนะครับ เดี๋ยวครูมองหน้าตาก็จะ อาชาชัยมารับแทนโกจนาหน่อยลูกมานะครับ ถ่ายรูปลูกถ่ายรูปถ่ายรูป หันหน้าไปหากล้องโอเคครับ
ค่ะก็หมดไปแล้วทุนการศึกษาตอนนี้คงจะเป็นทุนอาหารกลางวันมั้งละค่ะอาจารย์ก็
ครับ
สงสัยต้องเรียนเชิญอาจารย์เป็นตัวแทนรับมอบนะคะแล้วก็
เชิญตัวแทนดีกว่าครับ
ค่ะอาจารย์มีใครบ้างคะ
ขอเรียนเชิญพ่อหลวงนะครับพ่อหลวงสุวรรณนะครับเรียนเชิญนะครับสำหรับพ่อหลวงสุวรรณก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับในหมู่ที่ 1นะครับท่านก็รับผิดชอบเขตบริการอยู่3หย่อมบ้านนะครับ
อ๋อค่ะ เขาเรียกว่าพ่อหลวงเหรอคะที่นี่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับผมครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านฮะ
อ๋อ
ก็มีอยู่3หย่อมบ้านนะครับก็บ้านคนเมืองบ้านแม่แจ่มนะครับแล้วก็บ้านปางเยาบ้านเยาแล้วก็บ้านมูเซอร์นะครับ ท่านก็รับผิดชอบอยู่แล้วก็ท่านก็ดำรง ก็อยู่ที่นี่ก็ในฐานะนะครับ ประธานกรรมการนะครับ สถานศึกษาของโรงเรียนบ้านแม่แจ่มนะครับก็รับมอบนะครับทุนอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนเหมือนกับผมเรียนให้กับท่านพี่น้องชาววิทยุสมัครเล่นนะครับ saithongnont ได้รับทราบว่าปีนี้นะครับทางโรงเรียนบ้านแม่แจ่มนะครับได้รับงบประมาณไม่เต็ม 100% นะครับคือเด็กได้รับแค่31คนนะครับเหลืออีก34คนนะซึ่งทางโรงเรียนจะต้องจัดหาทุนตรงนี้นะครับมาจัดสรรให้กับนักเรียนของท่านนะครับ ท่านก็คิดเอาเองก็แล้วกันว่าโรงเรียนของเราขนาดนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะหาทุนนะครับ34ทุนนะฮะ34คนนะฮะ คนละ6บาทนะครับท่านก็เอา6คูณ34นะครับเหลือนะครับ200วันนะท่านคิดดูว่าเป็นเงินเท่าไหร่นะครับโรงเรียนเราไม่สามารถที่จะหาได้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับชาววิทยุสมัครเล่น ทรายทองนะครับนนทบุรีนะครับแล้วก็ญาติญาติเพื่อนๆนะครับที่เห็นโอกาสความสำคัญของทางการศึกษานะครับที่มอบโอกาสอันดีอันนี้นะครับในวันนี้ให้กับโรงเรียนนะครับ
ค่ะนะคะเรียนเชิญนะคะท่านแรกนะคะจะมามอบทุนอาหารกลางวันให้ 5,000 บาทนะคะท่านแรกนะคะคุณสุจินต์ลาภธนไพบูลย์นะคะ นี่เป็นเพื่อนสมาชิกของพี่ IXY นะคะมากับพี่ IXY นะคะคุณสุจินต์ราบธนไพบูลย์นะคะ
ขอเรียนเชิญครับคุณสุจินอยู่ไหมครับผม
นะคะ เป็นเพื่อนสมาชิกของพี่ IXY นะคะมากับพี่ IXY นะคะก็ขอบคุณพี่ IXY ด้วยนะคะที่นำสิ่งดีๆมาให้ชมรมเรานะคะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวนะคะท่านต่อไปนะคะคุณสิริพงษ์กิ่นชัยแล้วก็คุณรัชนีลางพึ่งนะคะจะมามอบทุนนะคะให้เป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทนะคะอีก 5,000 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเตรียมตัวด้วยนะคะขอประกาศไว้ก่อนนะคะคุณนิธิพัฒน์กิ่นชัยแล้วก็เด็กชายธีรวัฒน์กิ่นชัยนะคะมอบทุนให้อีก 2,500 บาทนะคะเป็นทุนอาหารกลางวันนะคะสำหรับลำดับ 4 นะคะเดี๋ยวประกาศไว้ก่อนนะคะคุณบุญธรรมพรหมพินันท์นะคะจะมามอบทุนอาหารกลางวันให้อีก 2,500 บาทนะคะอันดับที่ 5 คุณธรรมรงค์คุณอำนวยสมสวยนะคะมอบให้อีก 1,000 บาทนะคะอันดับ 6 คุณพรชัยคุณพัชราคงชุ่มนะคะมอบทุนอาหารกลางวันให้ 2,000 บาทนะคะแล้วก็คุณธรรมรงค์คุณอำนวยสมสวยมอบให้อีก 1,000 บาทนะคะไงเรียนเชิญคน ช่วยเตรียมตัวนิดนึงนะคะ นะคะท่านใดมาแล้วเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ นะคะ
ครับสำหรับทุนอาหารกลางวันนะครับที่โรงเรียนครับได้รับมอบนะครับ
เด็กชายนี้
ในก้อนนี้นะครับ ทางโรงเรียนก็จะนำไปใช้นะครับเพื่อเป็นอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้นะครับอาหารกลางวันของเรานะครับก็คงจะหมดแล้วนะครับเราก็จะใช้ทุนตัวนี้นะครับเข้าเสริมนะครับเราต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับชาวคณะวิทยุสมัครเล่น saithong จังหวัดนนทบุรีนะครับตลอดจน ญาติมิตรนะครับที่ให้ความสำคัญสำหรับการศึกษาของเรานะครับช่วงนี้ขอเรียนเชิญเลยครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะทั้งหมดเป็นจำนวนเงินนะคะอันนี้รวมกันนะคะเป็นชุดของ แซดโอนะคะโคสุซิโร่แซดโอ 7,500 บาทด้วยกันนะคะ
ครับพ่อหลวงรับมอบเป็นตัวแทนนะครับ
ค่ะท่านใดนะคะเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ คุณสุจินมาแล้วใช่ไหมคะพี่ IXY จะเป็นผู้มอบแทนให้นะคะ
พ่อหลวงเดี๋ยวก่อนพ่อหลวงเดี๋ยว
พ่อหลวงจะเพิ่งไปค่ะยังไม่ครบเลยค่ะยังมีอีกเยอะค่ะ
พ่อหลวงอย่า พ่อหลวงเป็นตัวแทน เอ๊เนี่ยสั่งเงินแล้ววิ่งหนี
ยังไม่หมดค่ะ นะคะ
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน ครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บันไดนะฮะ
ค่ะเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทนะคะเด็กๆคงได้ทานอะไรได้อิ่มขึ้นนะคะ
ครับขอขอบคุณครับผม
ใกล้ๆกันหน่อยดิ ทำไมไกลจัง
นะคะ พี่ PPE เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะนะคะพี่ PPE ก็เป็นตัวแทนคุณบุญธรรมพรหมพินันท์ใช่ไหมคะอีก 2,500 บาทค่ะอาจารย์ ถ่ายรูปด้วยนะคะ
ฉีกยิ้มหน่อยครับฉีกยิ้มหน่อย
ค่ะพี่ชินเรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะนะคะใครมาก่อนขึ้นก่อนได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ
นะคะ เป็นตัวแทนมอบอีก 1,000 บาทใช่ไหมคะพี่ชินนะคะ มอบให้กับพ่อหลวงของเรานะคะ
ครับผม
พ่อหลวงของชาว บ้านแม่แจ่มนะคะ เรียนเชิญ นะคะเรียนเชิญด้านบนเป็นตัวแทน
ยืนอยู่ตรงหลอดไฟพอดีเลย
โอเคค่ะเป็นตัวแทนของ คุณพรชัยคุณพัชราคงซุ่มนะคะ 2,000 บาทนะคะ ค่ะHF4 EVO นะคะเป็นตัวแทนแบบนะคะ
ใกล้ๆกันหน่อยได้ไหม
เติมไหมคะมีท่านใดจะเพิ่มเติมมาที่ข้างๆเวทีได้เลยนะคะมีท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ
เหมือนจะกลัวอะไรกันเลย
ครับมีท่านใดที่จะยื่นความจำนงครับ
ช่วยตบมือดังๆให้กับเพื่อนสมาชิกผู้มีจิตกุศลให้เราด้วยนะคะแล้วปีหน้า
ครับผมครับ ต้องขอตัว
โอ้
รับไม่ไหว รับไม่ไหว
หนักนะคะ ระหว่างว่าปีหน้าแล้วก็ปีไหนๆนะคะเพื่อนสมาชิกก็คงจะมีความร่วมอกร่วมใจนะคะที่จะทำบุญอย่างนี้